ย้อนกลับไปที่เรื่องของรูปถ่ายนิดนึงก็แล้วกันนะคะ ที่คุณรังสิมันต์โรมเอารูปถ่ายขึ้นมา แล้วก็เชื่อมโยงว่า คนเนี้ยเกี่ยวข้องกับทุนจีนสีเทา นอกจากรูปของคุณอนุชานาคาศัยแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีรูปของผู้กองธรรมนัส
อ๋อ
เอารูปของผู้กองธรรมนัสมาด้วยนะคะ แล้วก็เขาก็ไปถ่ายรูปกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไปถ่ายรูปกับคนเด่นคนดังอ่ะ โดยเฉพาะคนที่มีตำแหน่งแห่งหนในแวดวงการเมืองด้วยเนี่ยนะคะ ซึ่งเรื่องของการถ่ายรูปนี้ เมื่อวานนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะคะ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้ออกมาพูดถึงกรณีที่คุณรังสิมันต์โรมออกมาอภิปรายเรื่องของการไปถ่ายรูปนี่แหละนะคะ โดยบิ๊กโจ๊กก็บอกว่า เมื่อวันก่อนก็ได้ฟังข้อมูลทุนจีนสีเทาที่คุณรังสิมันต์มาเปิดเผยอยู่ตลอดนะคะ ซึ่งก็เป็นข้อมูลที่ยังไม่มีอยู่ในมือ แต่ก็พร้อมจะนำมาตรวจสอบคู่ไปกับข้อมูลเดิมที่มีอยู่แล้ว ขณะเดียวกันผบ.ตร.ก็ได้สั่งให้ตรวจสอบสมาคมต่างๆที่มีในประเทศไทยค่ะ ว่าถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าเนี่ยนะคะ ส่วนเรื่องการถ่ายรูปเนี่ยบิ๊กโจ๊กบอกแบบนี้บอกว่า คนจีนนิยมมาตั้งสมาคม เพราะว่าเขาจะทำให้มีความน่าเชื่อถือ แล้วก็ชอบไปถ่ายภาพกับผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
ในบ้านเมือง
ครับ
ยิ่งมีสมาคมเนี่ยยิ่งก็จะยิ่งน่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็ บางครั้งก็แบบไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ตามงานก็ไปขอถ่ายรูปบ้างอะไรบ้าง ตัวผู้ใหญ่เองก็คงจะไม่ทราบหรอกว่าเขามาถ่ายด้วยเหตุผลอะไร ก็ถ่ายไปแต่ว่าเขาก็เอารูปเหล่านั้นเนี่ยไปโชว์ เพื่อที่จะบอกว่าเขาเนี่ยรู้จักกับคนใหญ่คนโตในประเทศไทย แล้วก็จะเอารูปเหล่านี้เนี่ยเอาไปหลอกคนจีน
อืม
ไปเรียกเงินจากคนจีนที่ต้องการจะมาทำธุรกิจในประเทศไทยอีกต่อหนึ่งเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นพฤติกรรมที่ก็อาจจะเกิดขึ้น ซึ่งนั่นไม่ได้หมายความว่าคนที่ถ่ายรูปคู่กัน จะต้องเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกัน
ครับ
กับการทำธุรกิจทุนจีนสีเทา เดี๋ยวไปฟังเสียงของบิ๊กโจ๊กค่ะ
ต้นจากตัวคนจีนก่อน ว่าคนจีนเนี่ยเข้ามาแล้วอยู่ถูกต้องหรือไม่ ถ้าอยู่ถูกต้องนะและประกอบอาชีพอะไรนะมีการเสียภาษีไหมอันนี้ตรวจสอบง่ายมากนะครับมีการเสียภาษีไหมเป็นนอมินีไหมนะคุณถือครองได้ยังไงแค่นี้พอละนะ พอไล่ดำเนินคดีกับเจ้าตัวเขาได้เนี่ยนะครับนะ ต่อไปก็มันก็จะไล่ไปถึงคนต่างๆได้ บางคนก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาอย่างผมก็มีถ่ายรูปด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้น ผมก็เชื่อมั่นนะครับว่าคนที่เขาถูกถ่ายรูปเนี่ยเราต้องให้ความเป็นธรรมกับเขานะครับมีผู้ใหญ่บ้านเมืองเยอะนะครับถูกถ่ายรูปนะครับนะเราก็จะไปตั้งประเด็นว่าเอ๊ะคนที่ถูกถ่ายรูปเนี่ยต้องเป็นคนร้ายเสมอไปนะเพราะว่าวิธีการของเขาเขาเป็นแบบนี้ นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้แต่สำคัญนะครับผมก็ต้องเรียนว่าเราต้องให้ความเป็นธรรมกับนักท่องเที่ยวจีนด้วย ที่เขาเข้ามาโดยถูกต้องนะครับที่เขาจะมาท่องเที่ยวไทยเนี่ยเอารายได้เข้ามาสู่ประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้หน้าที่ของประชาชนคนไทยเนี่ยก็คือต้องตรวจสอบแล้วเอาข้อมูลส่งมาให้ผมเยอะๆนะครับเพื่อจะขจัดขบวนการ คนจีนที่ไม่ดีเหล่านี้ออกไปจากประเทศไทย
นี่แหละค่ะ